สวัสดีครับ สวัสดีครับ <coughs> ยังไม่เสร็จเนาะ ยังไม่เสร็จ ยังยังไม่ได้กรอกลงขวดเลย เดี๋ยวต้ม วันนี้ก็ มาตอนสายๆนี้ต้มเอ่อ น้ำพุชาจีนเนาะเนี่ยพุชา พุชาจีนครับ ต้มน้ำพุชาจีนได้ <coughs> เยอะเลย นี่ครับ น้ำพุชาจีนนี่เลย จะเอา จะถวายพระพวกนี้เนาะถวาย ถวายพระสงฆ์พวกนี้ ถวายน้ำปานะเนาะ ถวายน้ำปานะ พระสงฆ์พวกนี้นะครับ พวกนี้วันพระ วันพระแรมสิบห้าค่ำเนาะเป็นดับ เป็นวันดับวันดับขาดเนาะ เป็นวันพระแรมสิบห้าค่ำพวกนี้ <coughs> ก็ต้มน้ำปานะ เป็นน้ำพุชาจีน ถวาย พระสงฆ์พวกนี้นะครับ ก็ <coughs> ต้มเสร็จมาตอนสัก สองทุ่ม เนาะ ต้มเสร็จสักสองทุ่มแล้วก็อันนี้ก็น็อกน้ำเย็นไว้ ยังไม่เย็นดีหรอกอุ่นๆอยู่ น้ำแข็งมีน้อย ก็จะกรอกใส่ขวด พวกนี้ก็จะถวายหลวงพี่เนาะ ถวายหลวงพี่ พระสงฆ์สามรูป วัดมหาบุตรหนึ่งรูป แล้วก็ วัดทองในสองรูปเนาะ ก็จะกรอกน้ำปานะที่ถวายท่าน วันนี้วันโกนพรุ่งนี้วันพระเป็นวันแรมสิบสี่ค่ำเป็นดับขาดเนาะ <coughs> ก็จะเอ่อ กรอกให้ให้หมดถังเนี้ย แต่ไม่รู้ได้กี่ขวดมันไม่รู้ขวดพอหรือเปล่า ขวดเหลือน่าจะประมาณเหลือสักห้าสิบ ห้าสิบน่าจะพอ <coughs> เหลือสักห้าสิบน่าจะได้ขวดนะครับ ก็จะกรอกให้ให้หมดถังนี้แล้วก็จะแช่เย็นไว้พรุ่งนี้ถวายจะเอาไปถวายหลวงพี่เนาะ <coughs> ก็หลังจากสวดมนต์เสร็จ ก็เพิ่งสวดมนต์เสร็จเมื่อกี้แหละ ก็อาบน้ำอาบท่าก็สามทุ่ม สามทุ่มครึ่ง อาบน้ำอาบท่าเสร็จเตรียมเนื้อตัวก็สามทุ่มครึ่งก็สวดเพิ่งสวดมนต์เสร็จเนี่ยในสี่ทุ่มครึ่ง สี่ทุ่มสามสิบห้าแล้วเนาะเดี๋ยวขอกรอกน้ำไปก่อนนะครับ <coughs> ขอกรอกแล้วก่อนไม่มานี้ไม่หวานมากครับ จะเอาถวายหลวงพี่ท่านก็เลย ไม่ได้เอาหวานมากเนาะจะเน้นไปทาง เอ่อ กลมกล่อม ไม่หวานมาก เน้นทางกลมกล่อมนะครับ ไม่หวานมาก ไม่หวานมาก ก็จะเอา <coughs> พุทราที่เนี้ย ใส่เนาะ ใส่สักลูกหนึ่ง เอา เอาสองลูกแล้วกัน ใส่สองลูก อ่า <coughs> เอาพุทราใส่ไปสองลูกเนาะ เอ้ลูกนี้ทำไมลอยเนี่ย พุทราจีน น้ำพุทราจีน พุทราจีนก็ <coughs> กว่าจะมาถึงเรานี่ก็เขาก็ เก็บพุทราที่ว่าลูกสุกแล้วนะครับ แล้วก็เอาไป เอ่อ ต้ม ต้มแล้วก็ อบแห้งหรือตากแห้งนะครับ พุทราจีนเนี่ยมาจากเมืองจีนจริงๆเลยนะครับ ไม่ใช่ว่า เมืองไทยแล้วก็บอกว่าจีนนะ ต้นตำรับที่ก็มาจากเมืองจีนนะครับ เพราะมันเป็นสมุนไพร อ่า น้ำพุทราจีนนี่เป็นเกี่ยวกับพวก อะไรคนที่กินประจำนะ เกี่ยวกับพวก เอ่อ พวกเลือด พวกโลหิตนะนะครับ สรรพคุณทางร่างกายนะครับ น้ำพุทราจีน นี่ก็จะเอาแช่ <coughs> น็อกน้ำเย็นเนาะ น็อกน้ำเย็น ขอกรอกก่อนนะครับ ขอกรอกก่อนนะครับ จะไม่ค่อยได้คุยเท่าไหร่เพราะดึกละ ดึกแล้ว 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 ขอกรอกก่อนเนาะ นอนดึกก็ตื่นเช้าตื่นมางี่เง่า เอาพุทราลงไปด้วย สองลูก เพราะว่า <coughs> กินน้ำมาด้วย กินเม็ดด้วยอร่อยนะครับ ถ้าคนไหนที่เคยกินจะรู้ว่ามันอร่อย อร่อยจริง ส่วนมากเอาลงในขวดนี่ก็ จะกินน้ำหมดก่อนเม็ดทุกทีอ่ะ ก่อนเม็ดจะออกมาได้ กว่าจะเอาเม็ดออกมากินก็ น้ำหมดพอดี เหยือกนี้หนึ่งลิตรนะครับพันซีซี ก็เท่ากับได้สามขวด ก็เท่ากับได้ได้สามขวด เพราะขวดนี้ ขวดหนึ่งนี่มันมันสามร้อย สามร้อย มิลลิลิตร ขวดหนึ่งสามร้อย มิลลิลิตร แต่ว่าไอ เหยือกนั้นมัน หนึ่งพัน มิลลิลิตร เนาะ ก็จะได้ <coughs> เหยือกหนึ่ง ก็จะได้สามขวด เหลือนิดๆ อุ้ย โอ้ได้เจ็ดนาทีแล้วเหรอ เดี๋ยวขอหยุดแค่คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ